มึงหมั่นใส่มึงหมั่นใส่ใส่น้องชายมึง มึงสิมาควงใส่กู
เงิน
อีสี
บ่ได้เป็นน้องสาวไหน
อ้ายมึง
ห่วย
เหตุกินมันคำแล้ว
บ่เฒ่า ได้นะ
เออพอเถาอืมอืมตามนั้น ตามนั้นพี่น้องเอ้ยสบายดีอีกรอบ
เงิน
ได้กบตัวหนึ่งมาว่าสิสุบสิเฮ็ด สิสุบเซนกบซ้ำพี่น้องเอ้ยสิสุบสิเฮ็ดบด บ่ได้ป่นซ้ำ
เทียมเทียมจะได้กินแล้วกัดปาก
ตัวเฮ็ดยังเฮ้ยอันนั้นน่ะ
ล้างขี้ค้างแล้วจะขึ้นแสนค้างประแดกสิเพิ่ง
ไอ้ มึงดูได้ปลาบางรายก็สิไปใส่เห็ดปลาแดก คือบ่ปิ้งกินบ่
แล้วมันจะวานนี่ บ่บ่จัก ว่ามันมีเลย บ่ได้ให้ชี้เอาขึ้นไปใส่ตู้เย็นไว้
โอ้ก็ ใส่เกลือใส่หยังแล้วก็ปิ้งกินโลดแหละ
แต่มันเหม็นบะนี่
เหม็นแห้งแท้บ่ โอ้
ป้าหกตู่
<coughs> โอ้ยเสียดายเด้อเนาะเฮ้ย แซ่บเซยแล้วหั่น
คุณตุ๊ก
ปลาหลายเนาะจนปลาให้มันหนาวมันหนอน
พ่อตัวเองก็ทำค้าเนี่ยซื้อมาให้เป็นป่าจนทำ
มื้อเช้านี่นะ
เท่านี้
ปา ที่ ตึกอันนะ
อืม
โอ้ยบ่ได้สำคัญดอก
จำพามือ
ได้นอ
พอนะ
ซ้ำนี่
อ๋อ เออขาบักหม่ำเฮ้ย <laughs> หวานอยู่หม่ำ ฮะ โอ้
เข้าแล้วก็ มวยมันซ้ำนี่ลื่นนี่น้อยหนึ่ง
อืม
ยังนี่นะ มันไม่ใช่ไปกล้าไปให้ป้าค่อยๆทำนั่น ยังอีกบ่าวนี่
เจ้าเนี่ยคือไปใส่มันเหม็น
เอา ยังสิ
ครูหาผู้บ่าวค่ะ
อืม
ก็ใหญ่เติบมาแล้วอีกทีมันจะมาถ่ายเอาตัวบางใหญ่ ทำแค้นนี่แล้วบางใหญ่มันมันทำขาผูก ตื่นขึ้นมาไปกินข้าวแล้วไปไปอีกผูกอัพรถได้ไปอีกมันก็มามันก็มาแล้วเนี่ยแต่ว่ามาเกี่ยวข้าวได้บ่สองทอนน่ะ
เอามื้อนี้มันบ่ทันมาเกี่ยวข้าวหากะไปเกี่ยวหม้องได้นี่นะ
มื้อนี้ นอน นอนยังวะ
หากะไปเกี่ยวหม้องได้นี่นะ
มันก็มาตั้งแต่พูด
เอ
ไปหายาสูบหาอย่างมาพูด
อมื้อเช้านี่นอน
ยังมายังมาเกี่ยวได้บ่ข้าวสองทอน
เออ
แล้วเดี๋ยวว่าหันตรงว่านะ
อืม
เออ
ไม่ว่าไว้ได้ แต่ว่าจมเพิ่งก็แล้วมันหันแล้ว
แบบว่านอนลุกแล้วไป
อืมนอนลุก
ไปหากะมาบางสี่โมงนี่
ลุกแรกลุกนอนลุกมากินข้าวเลยก็ ยังยังเห็นจีมาหันจีนังบ่
อืม
แล้วก็ไป
บ่แม่น
รับรถได้ก็ไปต่ออีก
กินป่น
อืม มึงให้บักหม่ำนี่ว่าผมมันเด็กหน่อยนะ ว่าเอาโลด
ว่าแล้วมาเลย
เด็กหน่อย เด็กหน่อยแล้วมันว่ามือนะหนึ่งก็มันนะว่า
อืม
โทรศัพท์เจ้าของมี
มึงว่าเอาซะเลยเด้อหม่ำ
ว่ามันโทรศัพท์เจ้าของมีมันว่ะ
อืม
เนี่ยเอาเมื่อไหร่เงี้ยมันว่ะ มันว่าแต่เมื่อ
<coughs> อืม มึงกล้าเว้าอยู่บ่หม่ำ อืม กินแล้วนอนไผสิอยากเอาเห็ดผัววันนี้เด้อหม่ำเด้อ ยินบ่ กินแล้วบ่เฮ็ดเวียกไผสิอยากเอาเห็ดผัวแน่เด้อ เพิ่นยังแย่งกันเพิ่นยังแย่งจนยอมเสียสละอันให้เป็นพ่อเฒ่าซะมันสอ
อืม
อือ
อืม
ให้สมใจยายแปรซะ
เว้นนี่เด้ มาก็มันกินแล้วมันก็มานั่งผา
อืม
เอาต้องกินแล้วใจเพิ่นบ่ต้องเสียเพิ่นว่า
สมใจเจ้าแล้วบ่ยายแปร โอ้เอาปลาขึ้นไปแช่ตู้เย็นล่ะ คือสิบ่ได้ฮุบมาลงมาดอกเพราะว่าสิพากันหนีแต่ตูบแหละบ่พากันอยู่แหละ
อืม ได้สิเคลื่อน
เออสิเคลื่อนที่หนีแต่ตูบแหละ
ก่อสายไฟขึ้นไว้แล้วก่อไว้
โอ้ยอีแม่ไปปลาหั่นแหละบ่
อืม
คนไปก็ก่อขึ้นใส่รถเข็นมาใส่ก่อใส่รถเข็นแล้วก็ซุกขึ้นมาใส่กระสอบเมีย
อืม
มาพอแล้วกลับมาแต่สวนมาแล้วจังอย่างลงมาใหม่
อืม สามสี่เดือนพุ่นแล้วบ่
เออยึดบักสวนพุ่นละ
เออ
ตัวขวบเก่าพุ่นละนะว่าซั่นจ้ะ
อืมอืม
มันบ่ไปหาไปเฮ็ดก็บ่ได้เว้ยจักสิเอาหยังมาใส่จักสิเอาหยังมากิน
มันมีทางหาอะไรก็หาเนาะ
มาใส่ เวียกบ้านการเมืองมาเนี่ยจักสิเอาหยังไป ให้หมู่
เจ้าหน่อยประกันภัยเจ้าหน่อยผัดดองบ่
หมู่มาเก็บเออหมู่มาเก็บอันนั้นเก็บหาเก็บสิบเก็บร้อยบ้านการเมืองมันบ่มี
ค่าพื้นค่าไพ่อีก
สิพาว่าวเด้อ เดือนนี้ยังบ่ได้มีดอง
น้อยภาษีอีกนี่นะเสียภาษีแต่ดินนี่
มันบ่
เดือนนี้ยังบ่ได้มีดองเด้อเดือนนี้นะ
พูนเกี่ยวเขาแล้วพูน
เดี๋ยวเพิ่งขวบเก่าเสียภาษีแต่ดินมันบ่
โอ้ยจะเก้าซ้ำนี่มาไหน
เอ้า
แต่ละปีนะ
อลีติ
เสียภาษีแต่ดินมันจะเสียมาแต่ไสบ่ว่า
โอ้ย เดือนสอง
อืม
โง่ใส่แต่เขา
อืม
เรื่องแขกเอื้อแขกแขกไทยมาได้บ่ว่าเขาเนี่ยแล้วเนี่ยเรา เนี่ยได้สิเพื่อได้จะพ่อของของขั้วของ
เพิ่น เพิ่นยังแย่งเตรียมสิอพยพหนีแต่ตูบเลยเฮาสิมาหาไผบาดนี่มาแต่หามีแต่ตูบมาแล้วบ่มาแล้วย้านผี
อืม
<laughs> พู้นแหละนำ
เนี่ยไปแล้วไปแล้ว
นำไปพู้นแหละ
แล้วมันพุ่นแล้ว
ไปสวนพู้นแหละพี่น้องเอ้ย
อืม
ก็คือสิสะดวกสบายกว่าอยู่ตูบตัวนั้นอยู่เนาะพี่อ้ายเนาะ
อืม
ปีนี้ เฮาก็จักสิได้เฮ็ดหรือบ่ปีนี้ทึนพี่อ้ายเอ้ย ยากนำทึน
อืม
เอ้ยน้องก็โฮเฮโฮเฮแหละอีตวนก็ มันเที่ยวเมื่อหดบักโม่เบิดน้ำมันเท่าได้ลิตรเนาะ
ว่าแล้วแหละนี่แหละ
เออ
รายได้เขาเที่ยวดูอะไรก็บ่ได้เด้
เออ หดบักโม่หดกระโพดผัดเที่ยวผัดได้ใช้น้ำมันบาดนี้
เฮ็ดเฮ็ดสวนนี่ หนึ่ง เขาอาศัยว่าเฮาบ่ได้สู่เที่ยวเนาะถึงขวบ
บ่มีทึนแล้วว่าซั่น
เฮาคั่วแล้วมันก็คั่วเฮาก็คั่วง่ายแน่เฮาก็อาศัยผู้อยู่แน่เบิ่งแน่ก็แน่นะ
อืม อืม
เขาเที่ยวก็บ่ได้เที่ยวดูแล้วใกล้สิฮอดถึงขวบพดน้ำเฮาจังไปหั่นนะ
หากัน เออฉีดยมฉีดยามีแต่พอบักแทกฉีดผู้เดียวได้
เออ เออมันคือกันแล้วนี่เขาแล้วสีดใช้ใจมันก็สีดมันก็บ่แข็งกับยามันก็ได้
อืม ว้าย
มันโม่หั่นมันบ่ทนกับยามันก็ได้ได้
โอ้ ฉีดแล้วก็ผู้อยู่ใกล้หั้นแหละหนัก
มันโม่
แล้วท่านผู้ชมลืมว่ารถเจ้าของตาบ่หุ่ง ขี่รถอีลอยมา สู่ พ้นผ้าพ้นมีด ตะย้านตะบักกัน อีซีมึงระวังเด้อ <laughs> ผู้ยายแปรหากะหอบลูกหอบเต้าลงมาเอาปลาเน่าขึ้นไปแส่ตู้
เจ้าข่าวไปข่าวเจ้าบอก เฮ้ย
หาลูกสาวกับลูกเขยลูกเขยหั่นติ เฮ้ยเอ็งลืมว่ารถเอ็งบ่มีตายายแปรว่าอยู่กินข้าวแลงนำเด้อเฮ้ยโอ้ยอยู่ก็บ่ได้กินน้ำจักเถื่อดอกพี่น้องเอ้ยโอ้ยสีเอ้ยเปื่อยออมหยอบเลยฮะล่ะอันเฮ็ดได้ไว้เฮ็ดน่ะเอามาต้มกบจนเปื่อยเลยเออตายหนาวมึงกูเจ็บเด้อมาก่อกูสิฮีดก่อนลืมว่ารถบ่มีตาเอ้ยรถตาบ่หุ่งเอ้ยนั่งถ่าแทงเฮิงว่าสิอยู่กินข้าวแลงนำบ่อยู่แล้ว
ว้ายให้น้องร้านเคยที่มือถูก
บ่บ่
แล้วเสือกับพี่อ้ายเด้มือส่ง
อย่ามันจี้ <coughs> บักมัมไปอาบน้ำเฮ็ดก็ยังบ่ได้ต้มจะให้อยู่ห้าสิแตกเฮ้ยกบน่ะเปื่อยแล้วเฮ็ดยังบ่ได้ต้มอยู่อืมพูดบ่นอนก็ได้
ฟองป้าสิอันยังก่อนนะ
สิไปอาบน้ำมันเปื่อยแล้วป้องมันสิไหม้หม้ออะไรเงี้ยแปรสุปเห็ดบดใส่กบตะเงียงขุบเอาอยู่พรเขาว่าซั่นโอ้มาเธอได้กระบอกนะจักเถื่อเฮ้ยสิเอาไปต้มซะบ่ไข่บ้างเนี่ยเหรอสิเอาเห็ดลงละบาทนี่พี่น้องเอ้ยอืมตื่มแน่ทานอยากเบิดละฮะซอยแล้วแล้วสิหวานบ่หม่ำ
กระดังไผ่ยามลมนั่นแล้วมันนานนะ
มันล่มๆสู้โตหนึ่งเขาเอาเห็ดกินได้ซะเฮ้ยค้างบ่ขังแล้วก็มันก็อันนั้นบ่บ่ได้ซอยบ่ซ้ำบ่สิโอ้ยเหลือเท่านี้ก็สิซอยเบิดก็บ่ซอย
ไปช่วยสแกงมาไหมจ๊ะมันมีหน่อไม้เนี่ย
โอ้ยเหลือสองสามดอกน้อยๆล้างดีอยู่บ่คือน้ำดำแท้มึง
บ่เห็นบ่ในล่างนี่นะ
มึงบ่แหย่ติคั้นออกโลดมันสิย้านมันมันบูดมันสิย้านมันหมุ่นนี่เฮ็ดต้นแก่โถยังดำปื้อๆอยู่บ่ไปหย่ำผัดแกะแกะซะขี้ดินวันประหัส
นี่นะ โอ้เสาเด้อนี่เด้อ
ฝนป่าฝนเมฆพี่น้องโพดโพยังก็สิวันเสาร์ <laughs> ลืมวันเสาร์เหมือนประหัสไปอาบน้ำแม่มัม
นะมาใส่ตัวเก่านี่ ใส่ได้ยังละ
เขายังล้างอยู่ป้าไว้หันแล้วไปพี่น้องเมื่อกันเด้อเมื่อกันเฮ้ยเมื่อหน้าพ่อกันใหม่ไว้เอาไปแช่ตู้เย็นได้บักบวบนะคะบอกกินนะเฮ้ยมันสีเน่าเอ้ยมันสีแกะมันสีเหี่ยว อ๋อกลับมาแล้วพี่น้องเอ้ย หกโมงกว่าได้เมิดปันทุ่มหนึ่งสองทุ่ม กลับมาพอกับลูกเห็ดกินยังถาเด้ หึ พัก พักเก็บ ผักกาดพี่น้องเก็บไก่ซี อ่ามะขามมะขามหวานนะนี่พี่น้องเอ้ยเขาไปเอามากินกับปลาแดก ลายแตก แต่ แกงป่า ปิ้งปลาแห้งเนาะเดี๋ยวจีแจวก่อน บ่ ปิ้งปลาแห้งมะถั่วก็ตำเบิดเลย อันนี้ลูกสาวหนึ่งลูกศิษย์ถะเอ้ยลูกสาวหรือพ่อแล้วพี่น้องเอ้ย จังสุกสุกเลย เออมันปิ้งหัวปลาข่อยเขาเทลงนี้เนาะ เทลงต้มปลาเนี่ย มาจะตำให้แมวให้หมา เดี๋ยวจีบักพริกก่อนพี่น้องเอ้ย รถอันบ่มีตาเลย กลับมาพี่น้องลืมว่ารถตาบ่หุ่ง จีแจวตำแจวกินกับปิ้งปลาแห้งก่อน อาหารแรงมาเนี่ยไม่มีค่ะ มันมีแนวจิ้นแรงมาเนี่ยโอ้ย แอวเจ็บ ล่าสุดแจ้งการด้วยพี่น้องเมื่อเห็นเจ๊ตวนสิ สีเกี่ยวเข่า เพิ่นสิเอาเพิ่นสิจ้างแต่คนตัดเนาะพี่น้องหรือว่าคนเกี่ยวก็สิเอาคนสองคน
ตัดสองคน
คนเกี่ยวก็สิเอาคนสองคนพี่น้องเอ้ย
ให้คนเดียว
จักแหละหามันแล้วไปมือเดียวสองมือ
สบายดีเด้อพี่น้อง
อันนี้เครื่องที่เตรียมไปสักพี่น้อง โอ้ย เฮ้ยเขาห้าสิบขึ้นล่าบ่ หึ เขานะเขามานะแปดบาทสอง เดียวนี่นะ อืม แปดบาทสองมันจะขึ้นจังใด เฮาขายกับแปดบาทห้า พอกันคลิปหน้าพี่น้องเอ้ย สบายดี เห็ดกินก่อนตำแจ่วพี่น้องปิ้งปลาแห้ง อาหารแรงมานี่ ปาสิแบอีตวนปะตารถบ่หุง ยัน ตกคลองพี่น้องเอ้ย <laughs> หิว หายก็ยังคอยมาได้แต่ว่ามันหึงนะคอยคอยมาบ่ได้บิด สันหัวเหยียบคราวเดียวขี่รถคันนี้นะ